ผ้าเบรกจักรยานเนี่ย นะครับ วันนี้จะมา แนะนำเกี่ยวกับผ้าเบรกจักรยานนะฮะสมมติผ้าเบรกจักรยานเราหมดแล้วเนี่ย ก็ต้องซื้อใหม่อ่ะ ใช่ไหม พอซื้อผ้าเบรกมาใหม่ปุ๊บเนี่ย หน้าสัมผัสระหว่าง ผ้าเบรกกับ ขอบล้อเนี่ย มันจะไม่สัมพันธ์กัน นะครับ ใส่แล้วเบรกไม่ค่อยอยู่นะใช้ไปเรื่อยๆโอ้โหกว่าหน้าสัมผัสจะเข้าที่เข้าทางเนี่ย ก็จะเบรกลื่นๆไปสักระยะใหญ่ๆเลยนะครับนะฮะใส่ปุ๊บต้องเบรกได้ปั๊บสิถึงจะถูกไหมทีนี้จะมาแนะนำวิธีการ ขัดหน้าผ้าเบรก ให้เข้ากับ เนี่ยริมเบรกเนี่ย ขอบล้อจักรยานเนี่ย ง่ายๆครับกระดาษทรายครับ ไม่ต้องหยาบมากแต่ก็ไม่ใช่ละเอียดยิบขนาดนั้นเอาแบบว่ากลางๆอ่ะ คือค่อนข้างละเอียดอ่ะ อย่าให้หยาบมากนะครับค่อนข้างละเอียดค่อนข้างจะละเอียดสักนิดนึงแต่ไม่ใช่ละเอียดเกินไปก็ไม่ไหวเหมือนกัน กระดาษทรายเนี่ยสอดเข้าไปครับสอดเข้าไปอย่างนี้ อีกฝั่งหนึ่ง ก็สอดเข้าไปเหมือนกันครับ ให้เอาหน้ากระดาษทรายอ่ะสัมผัสที่ เนื้อผ้าเบรกที่ซื้อมาใหม่ใส่เข้าไปใส่เข้าไป นี่ใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็ เราก็ เอื้อมมือไปกดเบรกไม่ต้องแน่นมากครับเอาแค่พอสัมผัสกันเสร็จแล้วคุณก็สีไปเงี้ยถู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 ไปเรื่อยๆจนกว่าหน้าสัมผัสของผ้าเบรกอ่ะ มันจะแนบสนิทกับริมเบรก จะแนบสนิทกับริมเบรกเนี้ยเป็นอันว่าใช้ได้แค่นี้ก็เบรกอยู่แล้วแค่นี้ก็เบรกอยู่แล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการขัดผ้าเบรกนะครับขัดผ้าเบรกให้เข้ากับริมเบรก แค่นี้เราก็ เบรกดีแล้วนะพอมันแนบสนิทเราก็เบรกดีถือว่าใช้ได้แล้ว แค่นี้แหละจบแค่นี้แหละ